สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ช็อกนักแสดงสาวเคยคิดสั้น หลังหอบลูกหนีอดีตสามี ชีวิตคนเราอาจจะเห็นในมุมร่าเริงยิ้มสดใสกับใครหลายคน แต่หารู้ไหมว่าอีกมุมของเขานั้นมีปัญหาในบางทีที่อาจจะไม่บอกใครก็ได้ เช่นเดียวกับดาราคนดังหลายคนที่เคยออกมาเผยว่าตัวเองนั้นมีปัญหา บางถึงขั้นคิดสั้นก็มีอย่างนักแสดงหญิงชื่อดังส้มเช้งสามช่าซึ่งส้มเช้งมาร่วมออกรายการแฉทางช่อง GMM25 ที่บางช่วงบางตอนพูดถึงปัญหาชีวิตถึงขั้นคิดสั้นโดยเล่าว่าจริงๆแล้วแต่งงานมีสามีก่อนเข้าวงการและเลิกก่อนเข้าวงการซึ่งเข้าวงการตอนอายุ 35 แต่ไม่มีใครถามว่ามีลูกตอนนั้นลูกอายุประมาณ 3-4 ขวบคนรอบข้างรู้อยู่แล้วว่าเรามีลูกเราก็ไม่ได้ปิดบังใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาและเราย้อนไปถึงอดีตก่อนเข้าวงการที่ทำงานทุกอย่างพีคสุดคือหุงข้าวแพ็คเป็นห่อใส่กล่องโฟมขายถุงละ5 บาทตอนนั้นเราไม่มีรายได้เพราะหอบลูกนี้ออกมา2คนเลยคิดว่าลูก2คนเราเลี้ยงได้ขายทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อเลี้ยงลูกย้อนไปตอนคบกับอดีตสามีเขาเป็นคนมีฐานะชีวิตดีและเจอเรื่องผู้หญิงชู้สาวก็รับไม่ได้จึงตัดสินใจหอบลูกหนีตอนนั้นลูกยังเด็กมากมันชั่ววูบนะคิดว่าถ้าเราไม่อยู่เขาตามลูกเจอเขาจะเอาลูกไปลูกเราก็สบายแต่ถ้ามาตามลูกเจอตอนนี้เราไม่ให้ลูกไปลูกลำบากเราตายดีกว่าเลยเอาเชือกมัดขอบหน้าต่างแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเมื่อคิดถึงลูกขึ้นมาว่าเรารักลูกไม่ใช่หรอถ้าเรารักลูกต้องอยู่เลี้ยงดูลูกสิทำให้ทางนั้นรู้ทำให้เห็นทำให้ทางนั้นเสียดายว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้จึงตัดสินใจแกะเชือกออกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ